นี่ลุงบอกตรงๆนะ ไอ้เรื่องพวกเนี้ย หนูอย่าไปคิดมากดิอย่าไปซีเรียส
ลุงมัน 3 ล้านเลยนะลุง
ใช่
แล้วคือหนูต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนเนี้ยเยอะมากเลยอะแล้วแบบ
ใช่ลุงเข้าใจว่า3 ล้านมันไม่ใช่เงินน้อยๆแต่เหตุการณ์พวกเนี้ยนะบางทีอ่ะ ถ้าเราแก้ไขอะไรไม่ได้อ่ะเราก็ต้องปล่อยให้เวลามันผ่านไปลุงเองลุงก็เคยโดนมาเยอะเหมือนกันไม่งั้นลุงก็ไม่มาขับโบ๊ทอย่างนี้หรอก อย่าไปคิดเยอะเลยลูก ชีวิตเรายังอีกยาว
ลุงขอบคุณนะคะแต่หนูแบบหนูมันไม่ไหวจริงๆอะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่เงิน3 ล้านแต่หนูแบบ จำเป็นที่จะต้องใช้แบบ เรื่องสำคัญในอีกหลายๆเรื่องเลยอะลุง
เออนั่นแหละลุงเข้าใจลุงก็ช่วยหนูไม่ได้หรอกนะเพียงแต่ว่าลุงก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้อะก็ มันก็ได้แต่ บอกว่าเออเฮ้ยระวังเรื่องสติตัวเองด้วยอย่าไปคิดสั้นอย่าไปอะไรลูกชีวิตอะมันยังมีหนทางอีกเยอะ หนูก็ยังอายุไม่มากยังมีโอกาส
คือ หนูแบบจริงๆหนูทำร้ายตัวเองไปแล้วอะค่ะ
อืม
ที่บ้านหนูเลยแล้วแบบหนูก็ จริงๆหนูก็คิดว่าหนูจะฆ่าตัวตายแล้วนะ คือหนูคิดหนูทำไปหนูคิดไปแล้วแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเออจริงๆชีวิตเรามันก็ยังมีความฝันอยู่นะ แต่อีกใจมันก็แบบไม่อยากอยู่แล้วอะลุง
เอ้ยไม่คิดว่าเรายังมีเป้าหมายในชีวิตอะดีแล้วลูก
มันแบบ
ไอ้เพื่อนเลวๆเหี้ยๆพันนี้ก็ นะก็จำไว้เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่หลังก็คบคนเราก็อย่าไปไว้ใจมันมาก
เจอคนทำร้ายมาแบบว่าโหดสุดๆเลยอะลุง
เออลุงก็ เข้าใจอะเงินมันเยอะลูกเอ้ย
หนูแบบร้องไห้ทุกวันอะ
ตั้งสตินะตั้งสติคิดใหม่ค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยววันนี้ลุงไปส่งหนูนะลุงไม่คิดค่ารถหรอกนะ
ไม่เอาลุง
เดี๋ยวไปส่งให้ฟรีๆนี่แหละ
ไม่เอาค่ะลุงหนูพอมีอยู่
เออลุงก็คงช่วยได้แค่นี้แหละ แล้วก็ได้แต่เตือนกันนะก็เป็น หนูก็ยังอายุน้อยๆอยู่ลุงก็เห็นเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ
หนู ด้วยลุงก็ต้องทำมาหากินไม่เป็นไรหนูให้ค่ะ
และไอ้เรื่องที่โดนโกงไปเนี่ยกับไอ้บริษัทเนี่ยแล้วบริษัทนี่ยังทำอยู่ไหมลูก
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
เออเหรออืมไม่เป็นไรลูกนะตั้งก็คิดซะว่ามันเป็นเคราะห์กรรมของเรามันถ้าพูดเหมือนคนโบราณเขาก็บอกว่าเราติดหนี้เขามาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ถึงชาตินี้มันก็ต้องใช้เข้าไปก็คิดอย่างนี้ให้มันสบายใจ
ค่ะ
หาเวลาไปพักผ่อนให้มันสมองโล่งๆแล้วก็กลับมา วางแผนกับชีวิตใหม่ลูกอย่าไปซีเรียสกับมันถึงขนาดไปฆ่าตัวตายนี่
ค่ะ
หนูจำไว้นะ ถ้าหนูฆ่าตัวตายนะ มันจบเลยนะ
หนูเครียดจนแบบหนูเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ <laughs> หนูแบบหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ พ่อแม่หนูยังอยู่ไหมลูกขอโทษทีลุงถามหน่อย
ก็ยังอยู่แต่เขาไม่ได้อยู่แถวนี้อะค่ะเขาไปอยู่อีกที่นึงอะหนูไม่มีใครเลยอะ
ไม่เป็นไร แล้วหนูคิดดูนะ ถ้าหนูคิดสั้นนะพ่อแม่หนูจะเสียใจขนาดไหน ลุงดูลักษณะหนูแล้วก็น่าจะเป็นคนดีอะนะเป็นคนน่ารักพ่อแม่เขาก็ต้องรักกันแหละ เราก็ คิดถึงพ่อถึงแม่ให้มากๆแล้วนี่มีพี่มีน้องอะไรไหมล่ะให้เขาพอช่วยอะไรได้ไหม
ไม่มี ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ย เรื่องพวกนี้นะมันพูดยากอะลุงก็ไม่ ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับหนูเนาะ
ไม่
เออเห็นหนูนั่งร้องไห้มาลุงก็ แค่สงสัยว่าหนูเป็นอะไร
ขอบคุณลุงมากๆเลยอ่ะจริงๆหนูก็มีเพื่อนที่เขาให้กำลังใจหนูอยู่นะ
อืม
หนูก็ยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้อะมันเจ็บปวดมากเลยอะค่ะเหมือนโดนแบบพายุทอร์นาโดเข้ามา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่อยๆคิดนะเพื่อนเพื่อนดีๆเราก็ยังมี นะ อ่ะหยุดร้องไห้ซะเดี๋ยวลุงขับไปส่งนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากลูก เดี๋ยวเริ่มต้นกันใหม่นะชีวิตเราเนี่ย
ค่ะลุง
ไป
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ